สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมมาดูเรื่องแร่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จริงๆแล้วอยากจะทำเรื่องทองคำต่อเนื่องกันไป แต่เนื่องจากเจอไฟล์นี้ จริงๆแล้วไฟล์นี้ดิฉันพบมาประมาณสักปีกว่าๆ แล้วก็เคยโพสต์บางภาพเนี่ยขึ้นไปแล้ว แต่คิดว่าวันนี้เพื่อกันลืมจะขอบันทึกให้ท่านได้ศึกษาร่วมกันนะคะ รายงานฉบับนี้น่าสนใจมากค่ะเพราะว่าเป็นรายงานที่ออกมาในปี 2555 คือ 2 ปีที่แล้วนี่เอง เป็นการสำรวจและประเมินศักยภาพทรัพยากรแร่ขั้นรายละเอียด เป็นแร่หนักแล้วก็แร่ธาตุหายากจังหวัดกาญจนบุรี เป็นผลงานของสำนักทรัพยากรแร่กรมทรัพยากรธรณี ถามว่าทำไมถึงสำคัญดูให้ถึงตอนสุดท้ายนะคะ งานประเมินครั้งนี้เนี่ยทำด้วยนักวิชาการของกรมทรัพย์นะคะ รายละเอียดของ เนื้อหาเนี่ยก็ทำกันอย่างชนิดที่เรียกว่า ตีตารางทำกันในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี 2 หมู่บ้านด้วยกันค่ะ คือบ้านหนึ่งเรียกว่าบ้านห้วยแห้ง เราไปดูแผนที่อีกหน้าหนึ่งนะคะ เพราะเขาตะแคงมาดิฉันได้พลิกกลับเอาไว้ให้ดูแล้ว ตรงนี้คือบริเวณ เป็นแหล่งแร่เดิมนะคะ ทั้งดีบุกแล้วก็แร่ธาตุหายากที่กาญจนบุรีทั้งสองพื้นที่ นะคะ สองพื้นที่นี้คือบ้าน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เป็นบ้านพุม่วงนะคะ ตัวแร่ธาตุหายากเนี่ย เราจะไม่ลงรายละเอียดในช่วงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้มาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้คือพื้นที่เป้าหมายคือบ้านเก่าแห่งหนึ่งนะคะ บ้านห้วยน้ำขาว นะคะ ที่กาญจนบุรีตรงนี้นะคะ ซึ่งติดกับชายแดนพม่า อีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เรียกว่าหมู่บ้านชนกันเลยเนี่ยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ รายชื่อของหมู่บ้านจะอยู่ข้างหลังนะคะ เขาเก็บกันอย่างละเอียดดิฉันให้ดูไปก่อนนะคะ ว่ารายละเอียดการเก็บนั้นเป็นอย่างไรบ้าง นี่ค่ะ บ้านพุม่วงนะคะ ซึ่งเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่ เขาทำข้อมูลกันขึ้นมา นี่ค่ะ จะตีตารางละเอียดนะคะ ในการเก็บสำรวจ นะคะ นี่เป็นพื้นที่ การแปลผลของธรณีวิทยาที่ฉันไม่อธิบายนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีความรู้โดยตรงในเรื่องนี้ แต่ในฐานะคนไทยเนี่ยจะพาไปดูถึงผลงานค่ะว่าทั้งที่บ้านห้วยแห้งนะคะ มีอะไร บ้านพุม่วงมีอะไร จากรายงานนี้ นี่ค่ะ ได้มีการตีตารางนะคะ เก็บข้อมูลอย่างละเอียด ดิฉันไม่ต้องตะแคงให้ดูแล้วกันนะคะว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ใต้พื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำนะคะ ว่ามี การพบทรัพยากรที่สำคัญอย่างไรบ้าง ดูนะคะ พื้นที่บ้านพุม่วงนะคะ มีแร่หายาก นะคะ มีการค้นพบ 76 ตัวอย่างกับห้วยแห้งนะคะ ค้นพบ 261 ตัวอย่างที่เอามาวิเคราะห์ เราไปดูตัวผลเลยดีไหมคะ ว่าผลคืออะไรบ้างนี่ค่ะ หน้านี้ค่ะ คือหน้าสรุปที่สำคัญนะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะ พื้นที่บ้านพุม่วงเนี่ยประมาณ 3 ตารางกิโลเมตร 1 ตารางกิโลเมตรเท่ากับ 625 ไร่นะคะ 6 38 ตรงนี้ประมาณ 2,000 ไร่ พื้นที่ 2,000 ไร่เนี่ยมีแร่สำคัญอยู่ 4 ชนิด นะคะดิฉันก็ไม่ลงรายละเอียดว่าแต่ปริมาณโลหะแร่ทั้งหมดเนี่ย 6,200 ตัน มีมูลค่า 40,000 ล้านบาท ท่านลองจินตนาการนะคะว่าพื้นที่ 2,000 ไร่ นะคะ มีแร่มูลค่า 40,000 ล้านบาท จุดแพ้ชนะทางเศรษฐกิจเนี่ย พื้นที่เกษตรกรรมชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้แน่ๆ ถ้าเราวัดคุณค่าทางเศรษฐกิจเพียงด้านเดียว ไม่นับรวมถึงทรัพยากร น้ำป่า เกษตรกรรม แล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านดั้งเดิมในพื้นที่ชุมชนตรงนั้น จุดที่2คือบ้านห้วยแห้งค่ะ 14 ตารางกิโลเมตร นะคะ ก็ประมาณสัก 7-8 พันไร่นะคะ มีแร่สำคัญ 4 ตัว เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยมูลค่าแร่ทั้งหมดเนี่ย 128,000 ล้าน 128,000 ล้านนะคะ น้ำหนักทั้งหมด 18,000 ตัน ท่านผู้ชมคะ 2 หมู่บ้านนี้ จะเหลืออะไรคะ ถ้าหากว่า มีการอนุมัติอนุญาตให้ขุดแร่มีค่าทั้ง 4 ชนิดนี้ขึ้น แปลว่าประชาชนทั้ง2หมู่บ้าน ทั้งที่ห้วยแห้ง แล้วก็ที่บ้านพุม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ก็จะต้องประสบกับสถานการณ์ที่ต้องมาเผชิญหน้า กับกลุ่มทุนเหมืองแร่ นี่คือสถานการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศกำลังต้องเผชิญ กับการเอาทรัพยากรใต้ดินขึ้นมาใช้ แล้วอีกนั่นแหละค่ะ ผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้กับประเทศชาติเนี่ย ก็เป็นค่าภาคหลวงเนี่ย ไม่เกิน 10% นี่คือสิ่งที่คนไทยต้องทราบนะคะ ดิฉันขอฝากไปถึงพี่น้องชาวกาญจนบุรี แล้วก็คนไทยทุกคนที่ช่วยกัน เฝ้าติดตามดูแล้วก็ ทำหน้าที่ปกป้องสิ่งที่ควรจะปกป้องกันเอาไว้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ